กล้วยกวนรสชาตินุ่มๆ ผู้ใหญ่ทานได้เด็กทานดีไม่ติดฟัน ไม่เหนียวไม่ผสมแป้ง ใช้เนื้อผลไม้แท้ 100% เนื้อหนึบหนับไม่เหนียวเคี้ยวเพลิน ราคา 99 บาท
โปรพิเศษตอนนี้ 3 ห่อเพียง 297 บาท แถมส่งฟรีไปเลย
หายนะหลังคว่ำบาตรรัสเซียค่ะ ชาวเยอรมันลำบากต้องซื้อไม้ทำฟืนหลังราคาก๊าซพุ่งรับมือไม่ไหว ก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านของดร.สมเกียรติโอสถสภาได้โพสต์ข้อความระบุถึงท่าทีของเยอรมันที่ออกตัวแรงในตอนนี้จะทำให้ชาติตะวันตกระส่ำมีความสะเทือนเลยทีเดียว เพราะว่าแสดงความประสงค์จะไม่ร่วมคว่ำบาตรรัสเซีย โดยเยอรมันค่ะก็ค้านการขยายขอบเขตแบนธนาคารรัสเซียจากระบบสวิฟต์และไม่เห็นด้วยกับการคว่ำบาตรน้ำมันจากรัสเซีย รวมทั้งนักวิเคราะห์มองว่าท่าทีของเยอรมนีอาจจุดชนวนสร้างความแตกแยกในกลุ่มพันธมิตรชาติตะวันตก ที่พยายามจะเดินหน้าเพิ่มมาตรการลงโทษรัฐบาลรัสเซียในการบุกยูเครนนำโดยสหรัฐที่ออกมาประกาศกร้าวว่าสหรัฐจะแบนการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซีย โดยมีรัฐบาลนายกรัฐมนตรีบอริส จอนสันของอังกฤษที่ขานรับเห็นด้วย ล่าสุดในเพจ Facebook ของ Thailand Vision ค่ะ ก็ได้รายงานท่าทีความเคลื่อนไหวของเยอรมันโดยระบุว่า สื่อต่างประเทศรายงานว่าชาวเยอรมันกำลังซื้อไม้และถ่านหิน แม้จะถึงฤดูใบไม้ผลิที่อากาศอบอุ่นขึ้นแล้วก็ตาม เนื่องจากราคาก๊าซที่พุ่งสูงขึ้น และความไม่แน่นอนเกี่ยวกับผลกระทบของสงครามที่ยืดเยื้อในยูเครน เยอรมนีประกาศคำเตือนล่วงหน้าในวันพุธที่ผ่านมาเกี่ยวกับเหตุฉุกเฉินด้านการจัดหาก๊าซที่อาจเกิดขึ้นได้ ซึ่งเป็นสัญญาณของความกังวลเกี่ยวกับการหยุดชะงัก หรือการหยุดการไหลของก๊าซธรรมชาติจากรัสเซีย โทรศัพท์ของเราดังไม่หยุดเลย เอริก พัสซาวผู้สร้างเตาเผาและเตาผิงได้กล่าวค่ะ ซึ่งเตาเผาและเตาผิงต้องใช้ไม้ฟืนหรือว่าถ่านหิน พร้อมกับเสริมว่าการขาดแคลนอุปทานทำให้ยากต่อการสั่งซื้อ ผู้คนต้องการความปลอดภัยและการถูกแช่แข็งมันไม่สนุก แม้จะมีอุปทานก๊าซที่มีเสถียรภาพ แต่ผู้บริโภคและบริษัทต่างๆ ได้รับคำแนะนำให้ลดการใช้พลังงานลง โดยโรเบิร์ต ฮาเบคค่ะ รัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจกล่าวว่าทุกกิโลวัตต์ทุกชั่วโมงมีค่า ซูซาน กาสเซนค่ะ เป็นหนึ่งในคนที่สั่งซื้อไม้สำหรับฤดูหนาวหน้า แม้ว่าเธอจะมีเครื่องทำความร้อนไฟฟ้าในบ้านของเธอก็ตามฉันมีเตาในทุกห้อง และหากจู่ๆแก๊สดับลงกระทันหัน หรือเราขาดแคลนพลังงาน อย่างน้อยฉันก็สามารถอยู่ได้อย่างพอเพียง ช่วยเอาชีวิตรอดไปได้ในวันมรสุม ทางด้านของริชาร์ด เคิร์กเลอร์ค่ะ ผู้ค้าเชื้อเพลิงกล่าวว่าผู้คนยังคงตุนถ่านหินและไม้ไว้ แม้ว่าอากาศจะหนาวและค่อยๆหมดไปก็ตาม และเสริมว่าแม้แต่ก่อนสงครามในยูเครน ปริมาณถ่านหินและฟืนก็ยังเริ่มไม่พอ พวกเขาไม่สั่งเพราะก๊าซมีราคาแพงมาก พวกเขาสั่งเพราะกังวลว่าจะไม่ได้อะไรเลย ทางด้านของมาคุชทุมบอลค่ะ กรรมการผู้จัดการของบริษัทที่เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีการเคหะกล่าวว่า ในขณะที่ความต้องการเครื่องทำความร้อนที่ใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น เขารู้สึกประหลาดใจที่ก๊าซถูกวิพากษ์วิจารณ์ เมื่อผมพูดถึงก๊าซ ผมคิดเสมอว่าเทคโนโลยีนี้มีอนาคตแน่นอน เพราะผู้คนก็ต่างมองดูไปที่ก๊าซชีวภาพหรือก๊าซสังเคราะห์ แต่ตอนนี้แน่นอนทุกคนต้องการเปลี่ยนเป็นเครื่องทำความร้อนค่ะ มีสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปันมานำเสนอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เป็นบ๊วยเชอรี่นะคะ ซึ่งทำจากเชอรี่แดงแช่อิ่ม กรอบอร่อยเปรี้ยวอมหวาน ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเจ้าบ๊วยเชอรี่ตัวนี้เนี่ยไม่แต่งสีและกลิ่น ไม่มีสารกันบูดค่ะ ได้รสหวานจากธรรมชาติ และก็ได้คุณค่าจากเนื้อเชอรี่แท้ 100% ซึ่งก็เหมาะกับการกินเล่นยามว่างค่ะ ต้องมีติดบ้านกันไว้เลยค่ะ รู้พนักงานออฟฟิศไม่รู้จะทานอะไรก็ทำงานไปทานตัวนี้ไปเพลินๆ แนะนำเลยค่ะ มาในราคา 129 บาทเท่านั้นกับขนาด 200 กรัม โปรโมชั่นพิเศษค่ะ 3 กระปุกเพียง 359 บาท ส่งฟรีไปเลย